สวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกๆ ท่านครับ วันนี้พาพี่พาน้องลงมาท่งครับ ว่างเว้นภารกิจ ผมซื้อไม้มาครับพี่น้อง เป็นไม้มีเจ้าของนี่แหละครับ ราคาเท่าใดผมบ่บอกดอก ก็เลยว่าสิเอามาเฮ็ดนี่แหละครับ มาเฮ็ดกระท่อมนี่ครับ หม่องบริเวณนี่แหละครับ พอได้นั่งเซาฮ่มเซามีแฮง เฮ็ดเองครับพี่น้อง นี่ครับ วัสดุอุปกรณ์ แต่ว่าปัญหาเกิดแล้วครับนี่ พอได้ตอกแถวแรกก็ตอกไปตอกมามันงอไหมครับ มันตอกบ่เข้า บาดนี้หลังจากตอกบ่เข้าแล้ว สิถอนออก ถอนออกบ่ได้ไหมครับ โอ้ เบิ่งว่ามันสิง่าย มันบ่ง่าย โอ้ ของแท้ครับพี่น้อง โอเคครับ เป็นกำลังใจให้อ้ายเหลิม ยโสธร นอนซัดในเด้อครับพี่น้อง อยากได้กระท่อม เสามันผุเบิดแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าปล่อยมันผุซื่อครับพี่น้อง ซ้ำได้ หม่องนี้ก็ว่าสิเฮ็ดนั่นล่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ได้มีเงินมีทองอยู่พี่น้อง ความหวังก็อยู่ที่ร้านซับนำพี่นำน้องนี่ล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการว่ามื้อนี้มันสิสำเร็จบ่ มื้อนี้ว่าสิตีให้มันแล้วครับนี่ 3 เมตร 3 คูณ 2.5 นี่แหละครับ สิแล้วบ่มื้อนี้ แต่ดอกแรกก็งานเข้าแล้วครับ เอ้ย แฟนคลับผม เอ้ย ตอกก็ยากเลย ตอกก็ว่ายาก แต่ถอนยากกว่าอีก โอ้ คือบ่เนาะ คลิปคือบ่เนาะ เบิ่งแต่ในคลิปคือจะง่ายๆ นี่ครับ มาสัมผัสแท้ๆ มันคือยากคักแท้ล่ะ ใครมีเคล็ดลับก็คอมเมนต์บอกได้เด้อครับ สิออกบ่ออก โอ้ แจ๋วครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ออกแล้วครับ เอา เดี๋ยวถ้าเพิ่นไปเอาแนวซี่มาอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง ต้องใส่เครื่องทุ่นแรงก่อน สิคือบ่คือ เป็นลูกรักเลย ใส่หัว มื้อนี้ประสบความสำเร็จบ่ โปรดติดตามครับ เบิ่งในยูทูบคือง่ายคักแท้ โอ้ มาเจอแท้ๆ กันนะ คือกันนี่ครับพี่น้องเอ้ย ตัวนี้น็อต มันแม่นบ่ ผมบ่ได้ใส่ตัวนี้ เอาแล้วครับ โอเคครับ ได้เครื่องทุ่นแรงแล้วครับ สิเป็นแนวใด ต้องใส่เครื่องทุ่นแรงครับ มันสั่นบ่ไหว ว้า เป็นมือสั่นเบิดพี่น้องเอ้ย คือไว้ตัวนี้บาด อันยังสิงออยู่ โอ้ โอ้ ซื่อเว้ยตัวนี้ โอ้ ซื่อครับเดี๋ยวนี้บาดนี้ โอ้ มาตรฐาน ปัญหาเกิดเลยครับพี่น้อง คานวัดมาจากนี่ 2 เมตร 50 ก็วัดจากขอบข้างนี้ไปจนฮอดสุดพุ้นครับ ประเด็นก็คือบาดนี้ เฮามาตีตัวนี้ข้างนอก มันบ่ฮอดครับบาดนี้ มันต้องเผื่อไปอีกประมาณเกือบ 6 เซนหมดแล้วครับ จั่งสิพอดี เลยรื้อใหม่ครับพี่น้อง ของแท้ครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ยากกว่าตอกเข้าอีกครับ บาดนี้ตอกออก เป็นกำลังใจให้อ้ายเหลิม ยโสธร นอนซัดแหน่เด้อครับ มื้อนี้คาดว่าจะสิได้ตัวนี้กับตัวนี้เท่านั้น <laughs> ฝนสิมาแล้วครับ ฝนสิมาแล้ว เวลาจักหน่อย เอ้า มันสอดเลยตัวนี้ มันบ่ออกเลย โอ้ มันทะลุเลย ตะปูบ่ออกเลย ตะปูบ่ออก แต่ว่าไม้หลุดครับ มือไม้สั่นพี่น้อง ตะปูบ่ออก แต่ว่าไม้ออก โอเค ตอกมาตอกเนี่ย โอเคครับพี่น้อง เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนจากข้างนอกนะครับ ยับเข้าไปข้างใน เพราะว่าไม้วัดมา 2 เมตร 50 พอดีครับ มันก็บ่พอดีที่ละครับ มันบ่พอ ก็ ตัวนี้ก็ยับจากนี่ครับ จากข้างใน จากข้างนอกเอาไปไว้ข้างในครับพี่น้อง มันจั่งสิได้ไม้กายไปพุ้นนะครับ 2 เมตร 50 ตอนแรกผมวัดจากนี่ไปฮอดพุ้น 2 เมตร 50 แต่บาดพอเฮามาตอกตัวนี้ไว้ข้างนอก มันกลายเป็นบ่พอครับ โอเคครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับ ซื่อแหน่บ่ซื่อแหน่ครับ <laughs> เนี่ย ปลูกบ้านต้องตามใจเรือนผู้อยู่ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละครับ มันสิค่ำละ ยืนก็หาแต่แป้นมาปูเท่านั้นแหละครับพี่น้อง โอเคครับ พี่น้องครับ ได้ประมาณนี้แหละครับ <laughs> โอ้ เมื่อยคักครับ แต่วางฐานเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาต่อนี่แหละครับ ต่อยอดสี่มุม แล้วก็สิหาแป้นมาปู ปากก็จั่งสิแอ้มฝาทีละขั้นตอนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายทอดความคืบหน้าให้เบิ่งเป็นระยะระยะ สำหรับผู้ใดเป็นช่างแต่เหลือตนกับ <laughs> ตำหนิติเตียนได้ครับ ถ้ามาซอยได้แฮ่ง ถ้ามาซอยได้แฮ่งดีแฮง <laughs> ถือไม้มานำผู้ละโดนสองโดน มาซอยกัน โอเคครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เมื่อยแหละ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดินทางกลับแล้วครับ ค่ำละ